สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้ผมจะพารูปหล่อสีดอขุนเงินนะครับผม มาหาสาวน้อยนะครับผม วันนี้พอดีควานไม่อยู่ครับผม ดูเดี๋ยวจะพาไปหาก่อนนะครับ นี่นะครับสาวน้อยร้อยลีลาของเรานะครับพังพรทิพย์นะครับผม เช็คก่อนนะครับสีดอขุนเงิน มาหาสาว ตอนนี้ควานเขี้ยวก็ได้ ให้หญ้าให้อาหารน้องพรทิพย์เรียบร้อยนะครับ ก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะให้สีดอขุนเงินเข้าไปเช็คก่อนนะครับ อ้าวมาทำไมลูก ไปหาน้องไหมนี่ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังเช็คกลิ่นอยู่นะครับ สาวสวยเอาสับปะรดไว้ที่หัวเลยนะครับผมโยนขึ้นไปไว้ที่หัวเลย นี่ครับ รูปหล่อของเราจะชอบหรือเปล่า คุณเงินชอบพรทิพย์ไหมลูก นี่ เดี๋ยวให้พรทิพย์โตก่อนเด้อจองไว้ให้เป็น ลูกสะใภ้ควานรักเด้อ ครับ พรทิพย์นี่ควานก็เอาผูกไว้ติดน้ำ แม่น้ำมูลเลยนะครับผม เริ่มจะมีเสียงนะครับออดอ้อนนะครับ เสียงหวานๆของน้องพรทิพย์นะครับผม คุณเงินก็เช็คนะครับ ไปไหนคุณเงินไปไหนน่ะลูก ครับเดินไปแล้วครับ คุณเงินนี่เช็คตลอดเลยนะครับผม ไปเช็คพื้นที่ก่อนนะครับ เดินเช็คพื้นที่ก่อนครับ น้องพรทิพย์ก็ตามนะครับผม มาคุณเงินมาหาน้องเร็วมาเล่นกับน้องเร็วลูกเร็ว วันนี้ก็มาคนเดียวครับ มือกล้องไม่อยู่ครับวันนี้ควานหญิง ติดธุระครับผม นะครับ ช้างนี่เขาจะมีประสาทสัมผัสนะครับใช้งวงนะครับผม ดมกลิ่นนะครับ นี่สาวน้อยของเราครับ มาแล้ว Khunngein ไม่สนใจสาวบ่ลูกนี่ บรรยากาศเย็นๆนะครับ เย็นมากนะครับวันนี้ ไปไหนลูก อย่าไปเล่นกับน้องเด้อลูกเด้อ อย่าไปเล่นแรงเด้อ Khunngein เดินวนไปวนมานะครับ สีดอขุนเงินนี่เป็นช้างที่รักเพื่อนรักฝูงมากนะครับผม นี่เสียงหวานของพรทิพย์ครับ นี่ก็บรรยากาศแม่น้ำนะครับผม ตอนเย็นๆนะครับ สงสัย Khunngein อยากจะคุยสาวอยากจะจีบสาวนะครับผม เห็นน้องตัวเล็กนะครับ สาวน้อยร้อยลีลาครับ Khunngein ก็เดิน ก็เหมือนจะสนใจน้องนะครับ แต่ก็ไปแล้วครับ เงินมาเร็วลูกเร็ว มานี่เร็วมาหาน้องเร็ว Khunngein เดินเช็คพื้นที่นะครับผม เล่นดินแล้วครับ อย่าไปกอดลูกสาวเขาเด้อควานเขี้ยวด่าเด้อลูกเด้อ นี่ครับ อย่ากอดน้องพรทิพย์นะครับ เดี๋ยวพ่อเขาจะปรับเอานะคุณเงิน ยืนเอาคอไก่น้อง พรทิพย์เลยนะครับ ครับหลังจากที่เราพา สีดอขุนเงินไปผ่อนคลายนะครับไปหาน้องพรทิพย์แล้วนะครับผม ก็ถึงเวลาเข้าหลักนะครับ ให้ อาหารนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเอาหญ้าเนเปียมาให้อีกนะครับผมเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของสีดอขุนเงินแล้วนะครับวันนี้ก็ได้สับปะรดนะครับ ให้น้องขุนเงินกินนะครับ ไปหาสาวมาก็ สงสัยจะรักน้องพรทิพย์แล้วครับ ขุนเงินนี่เป็นช้างที่ ติดช้างเชือกอื่นง่ายนะครับผม เวลาเอาไปหาครั้งสองครั้งก็จะจะรู้เลยนะครับว่า มีอาการ รักอาการชอบนะครับผม สังเกตการกินนะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับวันนี้ เพิ่งอาบน้ำมาใหม่นะครับเนื้อตัวก็จะดำดำหน่อยนะครับผม กินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปดูแปลงหญ้านะครับที่ กลุ่มช้างวัฒนธรรมบ้านทลาดปลูกไว้นะครับ เพื่อจะเอาไว้รองรับช้างนะครับแล้วก็เอาไว้ทำพันธุ์ ต่อนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับก็ หญ้าก็เพิ่งแตกหน่อออกมานะครับผม แต่ต้นยังไม่ โตเท่าไหร่นะครับนี่ หญ้าสวยๆนะครับ นู่นนะครับยาวไปนู่นนะครับ นี่ก็เป็นอีกแปลงนะครับตรงนี้จะไม่ เนื้อที่จะไม่ใหญ่เหมือนกันกับแปลงที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับ แต่ตรงนี้ จะอยู่ใกล้ หลักของสีดอขุนเงินนะครับผม เพราะว่า เราได้เปลี่ยนหลักให้สีดอขุนเงินแล้วนะครับ วันนั้นสีดอขุนเงินก็หลุดนะครับผมหลุดโซ่นะครับผม หลุดหลัก นี่ครับ วันนี้เราก็ได้เปลี่ยนหลักตรงนี้ให้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ที่โล่งมากนะครับ อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับตรงนี้ สีดอขุนเงินก็ จะอยู่สบาย กว่าที่นั่นนะครับผม ถ้าเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับ ป่าไม่เยอะนะครับยุงก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับผม พอมีลมพัดบ้างนะครับ ก็จะเป็นการ ไล่ยุงได้ไปในตัวนะครับผม เราก็จะให้สีดอขุนเงินนอนที่นี่นะครับผมตอนเย็นๆนะครับ ประมาณสองทุ่มนะครับผม ก็จะมีควานช้างนะครับ หลายๆเชือกนะครับออกมาดูนะครับผม มาดูว่าช้างเชือกไหน อยู่ยังไงกินยังไงนะครับแล้วก็มาโยนหญ้าโยนอาหารให้นะครับ ถือว่าเป็นสถานที่เหมาะมากนะครับตรงนี้ มีต้นไม้ด้วยนะครับ บรรยากาศดีครับผม อร่อยไหมคุณเงินอร่อยไหมลูก ได้อยู่กับเพื่อนนะครับก็ดูสีหน้าเหมือนจะมีความสุขมากๆนะครับผม ตอนเช้าก็เจอเพื่อนนะครับตอนเย็นก็เจอเพื่อนอยู่กับเพื่อนตลอดนะครับ ครับก็ขอฝาก เอฟ ซี นะครับผมฝากเข้าไปติดตามช่องสีดอขุนเงินด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปดีๆนะครับผม สวัสดีครับ